สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่รอคอย เลขของแม่พุ่มพวงนะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 1 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2563 นี้นะครับ น้องเพชรได้ตัดสินใจนะครับ จับ ไหล้วงลูกบอลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้แฟนคลับได้เสี่ยงโชคนะครับ หมายเลขที่ได้นั่นก็คือ 56 56 ตัวเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ขออัญเชิญบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกๆท่าน จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ